สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับแฟดประกายแสงนตีนะครับผม และนี่ก็คือ All Matchmaker Dragon Ball ที่ผม มีทั้งหมดนะครับ มีหมดแล้วตรงนี้ เดี๋ยวมาให้ดูกันทั้งหมดเลยว่ามีอะไรบ้าง จะเป็นยังไงเชิญรับชมครับ
เอาละครับ ผมจะไล่เรียงไปแต่ละตัวเลยนะว่ามี Matchmaker อะไรบ้างส่วนไอ้พวกทางด้านนี้ก็คือมันไม่ใช่ Matchmaker นะแต่เอามาออกมาเพราะว่าจะมาจัดตู้ใหม่นั่นเองนะครับ มาดูกัน ผมไล่เรียงไทม์ไลน์ตามเนื้อเรื่องนะ ไม่ได้เรียงไทม์ไลน์ตอน มันออกวางจำหน่ายนะผมจำไม่ได้ว่ามันวางจำหน่ายตอนไหนนะครับผมอ่ะคู่แรกครับ โงกุนเด็กนะโกคูเด็กปะทะกับคิงพิโกโร่นะครับ ไอ้ที่พวงกุญแจนั้นคือเกี่ยวกับไอ้นี่นะ โอเดนย่านะ โอเดนย่าก็มันมีท่าที่เหมือนกันก็เลยเอามาแขวนไว้นะครับผม อันนี้คือโงกุนเด็กกับคิงพิโกโร่ต่อมาครับเป็น โงกุนตอนวัยหนุ่มนะฮะ teen โกคูนะครับกับ มาจูเนียนะมาจูเนีย ต่อมาเป็นโงกุนไคโอเคนนะกับ vegeta นะ ไอ vegeta เนี่ยไม่มีกล่องเอากล่องของไอตัวเนี้ยอยู่ไหนวะกล่องของไอตัวนั้นมาใส่ <laughs> เอามาวางไว้ก่อน อันนี้ตอนปะทะกันครั้งแรกนะ โงกุนไคโอเคนกับ vegeta ร่างแรก แล้วต่อมาก็เริ่มไปที่ดาวนาเมกแล้วฮะก็จะเป็น vegeta ปะทะซาบอนนะนี่เลย เท่มากผมจะบอกว่าทุกตัวเคยรีวิวหมดแล้วนะครับไปดูรายละเอียดได้นะผมให้ถ่ายให้คร่าวๆดู ต่อมาโงกุนมาถึงดาวนาเมกปะทะกับฟรีเซอร์นะอันนี้ ก่อนที่จะแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่านะ ต่อมาครับ นี่เลยฮะอันนี้ไม่มีกล่องนะนี่งานหายากมากนะ เป็นโงกุนปะทะฟรีเซอร์อันนี้นะ บอกเลยว่าตัวใหญ่มากนะครับ ดูดิตัวมันใหญ่จริงๆนะฮะ โงกุนร่างหนึ่ง ไอ้ซูเปอร์ไซย่าหนึ่งปะทะกับ Full Power ฟรีเซอร์นะ อันนี้ก็มีรีวิวนะทุกตัวมีรีวิวหมดนะครับไปดูรีวิวได้นะ ต่อมาอันนี้เป็น The Movie ครับปะทะกับคูลเลอร์นะเป็นโงกุนซูเปอร์ไซย่านะปะทะคูลเลอร์ตรงนี้งานใหญ่มากจริงๆนะครับตอน Matchmaker ทำพวกภาคนี้ใหญ่มากต่อมาก็จะเป็นภาค cell แล้วนะก็จะเป็นซูเปอร์ทรังนะครับซูเปอร์ไซย่าทรังปะทะกับหมายเลข8นะตรงนี้ ก็งานก็ดีเหมือนกัน ต่อมาก็จะเป็น cell นะ cell ปะทะกับ gohan ซูเปอร์ไซย่า2นะซึ่งบอกได้เลยว่าภาค cell มีแค่นี้นะ ภาค cell โคตรน้อย เดี๋ยวต่อไปครับจะเป็นภาคจอมันบูผมบอกเลยเพราะภาคจอมันบูเป็นภาคที่มี Matchmaker เยอะที่สุด ในบรรดาทั้งหมดแล้วนะครับผมภาค cell มีแค่2คู่ <laughs> มาดูภาคบูกันครับภาคบูครับเปิดมาด้วยโงกุน2ปะทะ vegeta นะ ก็คืออันนี้เป็นแบบร่างแบบตั้งท่าเฉยตั้งท่าว่าจะสู้กันใช่ไหม ตั้งท่าว่าจะสู้กัน ต่อมานี่ ดาบูล่าครับ กับ gohan ซูเปอร์ไซย่า2ที่เกรซายาแมนที่ถอดชุดแล้ว นะครับผมอันนี้ก็คือปะทะกับดาบูล่าที่หักดาบนะครับผมท่านี้เท่มากมันเคยมีรีวิวไปแล้วนะ ต่อมาอันนี้เพิ่งออกมาเลยนะครับผมเพิ่งมาอันนี้ถือว่าตัวใหม่เลยเป็นโงกุน2กับ มาจิน vegeta 2ที่เรียกได้ว่าแบบ มันมี สายฟ้า มีสายฟ้าซึ่ง ผมบอกเลยว่านี่ภาคบูมันยังไม่จบเท่านี้นะคือภาคบูมันยาวมากอะ นี่ฮะเป็นสามเซียน นี่อันนี้ ซีรีส์นี้เท่มาก โงกุนปะทะกับบูอ้วนนะครับซูเปอร์ไซย่า3ต่อมา เป็นโกเทนคูสนะครับ ปะทะกับจอมันบูที่เป็นร่างผอมแล้วนะเป็นร่างผอมแล้วกินบูอ้วนเข้าไป ต่อมาเป็น นี่ฮะ gohan ปะทะกับบูที่กินโกเทนคูสเข้าไปนะ ก็กลายเป็นท่านี้เป็นสามเซียน <laughs> เรียกว่าเป็นภาพในตำนาน เดี๋ยวไปตอนเอาเข้าตู้ต้องวางเรียงกันด้วยตรงนี้นะภาคบูยังไม่จบเท่านี้ฮะ ยังมี เบจิโต้นะเบจิโต้อันนี้ใส่โบตาร่าแล้วปะทะกับ บูที่กิน gohan เข้าไปนะ แล้วก็ยังไม่จบนะ นี่ฮะล่าสุดครับ โกคูซูเปอร์ไซย่า3ปะทะกับคิดบูครับก็คือจอมันบูเด็กก็คือคายบูอ้วนออกมาแล้ว อันนี้บอกเลยอันนี้ผมยังไม่ได้รีวิวแต่ว่าจะมีรีวิวหลังจากนี้แต่ว่า มันจะเป็นของปีใหม่แล้วปี 2026 แล้วนะครับแต่ปี 2026 ผมน่าจะไม่มีที่ใส่พอแล้วน่าจะเอาซื้อแค่ตัวที่แบบอยากได้จริงๆมันจะมี โงกุน Ultra Instinct อ่ะเดี๋ยวมีมาหลังจากนี้ด้วย นะครับก็ภาคบูเยอะมากตั้งแต่ตรงนู้นเลยเห็นปะตั้งแต่ตรงนู้นมา ยาวมาตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บกี่คู่เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 คู่ครับในขณะที่ภาค cell มีแค่2คู่ต่อมาเป็น The Movie นะอันนี้โกจิต้านะปะทะกับจาเมนบ้านะครับในปรโลกเท่มาก ต่อมาภาคซูเปอร์แล้วครับภาคซูเปอร์ตรงนี้ครับ ซูเปอร์ไซย่า God ฮะโกคู God ปะทะกับบิลส์นะครับท่านบิลส์ ก็เท่มากๆเลย ต่อมาเป็น อันนี้ซูเปอร์ไซย่าโบลี่นะครับอันนี้เป็นอยู่ใน The Movie แต่ว่าผมก็งงว่าอันนี้ทำออกมาทำไมก็ มันเป็นซูเปอร์ไซย่าโกจิต้าปะทะกับซูเปอร์ไซย่าโบลี่นะครับซึ่งมันสู้กันหรือเปล่าผมจำไม่ได้จริงๆนะว่า ผมเหลืองปะทะกับผมเหลืองมันหาได้ยากมากนะ คือเขาก็ทำออกมานะครับผมแต่ว่าอันนี้ฮะคู่เด็ดครับของ The Movie เลยผมเขียวปะทะผมฟ้านะครับโกจิต้าบูครับ ปะทะกับโบลี่ซูเปอร์ Full Power นะครับผมซึ่งบอกได้เลยว่า ผมบูใน Matchmaker อะ ร่างบูอะไม่มีโงกุนกับ vegeta นะมีแค่โกจิต้าเนี่ยแหละที่โผล่มานะครับ แปลกมากเลยMatchmaker เขาทำแบบ เนี่ยหลังจากนี้ไม่มีแล้วเนี่ยจะกลายเป็นโงกุนปะทะ vegeta อันนี้ร่างแรกที่สู้กันใน gohan บีสโกฮังบีสตรงนั้นอะ gohan บีสตรงนั้นอะ อันเนี้ยสู้กันภาคนั้นเป็นภาคซูเปอร์ฮีโร่ อันเนี้ย แล้วก็มา GT แล้ว GT มีแค่อันเดียวก็คืออันนี้ คือ Super Android หมายเลข17ปะทะกับโงกุนเด็กซูเปอร์ไซย่านะครับ มีแค่อันเดียว ต่อมาก็จะเป็นตอนจบของภาค Z ที่เป็นตอนจบของทุกอย่างนะครับปะทะอุบุโงกุนนะครับผมโงกุนร่างโตแบบโตโคตรๆแล้วปะทะกับอุบุที่ เกิดใหม่ของจอมันบูนะชาติใหม่ นะครับผมก็เนี่ยแหละครับ Matchmaker ทั้งหมดนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ก็ผมจะเอาทุกตัวมาใส่ฐานใหม่เพราะว่าผมซื้อฐานมาแล้วตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนฐานใหม่หมดแล้วก็สอนวิธีจัดตู้ด้วยให้มันสวยๆนะครับผมจริงๆ จัดอย่างนี้ก็สวยแล้วนะ ผมก็จะไล่เรียงตามไทม์ไลน์นี่แหละเข้าตู้นะครับผม หวังว่าน่าจะเข้าได้นะ คือมันเยอะมากจริงนะครับผมเนี่ยและพวกที่เหลือครับก็จะมีพวก แกรนดิสตาโกคูนะผมไม่ได้ซื้อแกรนดิสตาเพิ่มเลยนะกะจะซื้อแค่นั้นแหละนะครับ vegeta แล้วก็นี่งาน ichibankuji นะ2ตัวนี้ gohan บีสแล้วก็โงกุน Ultra Instinct ภาคซูเปอร์นะครับแล้วก็นี่งาน ichibankuji เหมือนกันเป็นซีรีส์เดียวกับ2ตัวข้างหลังนะครับ บู vegeta บูกับ Ultra Instinct โกคูนะแล้วก็ภาค GT ผมซื้อมาเสริมนะครับก็คือโงกุนขั้น4 vegeta ขั้น4แล้วก็ โกจิต้าขั้น4นะครับผม อันนี้ก็จะเปลี่ยนฐานเหมือนกันนะครับผมซื้อฐานมาหมดทุกตัวแล้วตรงนี้ นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็ทุกตัวมีรีวิวหมดแล้วนะไปดูรีวิวเจาะลึกกันได้ว่าหน้ากล่องเป็นยังไงตัวละครเป็นยังไงฐานเถินเป็นยังไงนะครับผมก็ฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยละกันนะครับสำหรับ All Matchmaker ทั้งหมดตั้งแต่ต้นยันถึงปี 2025 นะ งานนี้ก็จริงๆอัดคลิปตอนปีใหม่แต่ว่ากว่าจะได้ลงเนี่ยน่าจะอีกสักพักหนึ่งก็สวัสดีปีใหม่ด้วยกันนะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ